เออ เฮีย เออ
จากที่ทางเพจ Army Military Force ได้โพสต์คลิปวินาทีเดือด ขณะที่ทหารพรานของไทยปะทะคารมกับทหารกัมพูชา หลังพยายามลุกล้ำเข้ามาในเขตพื้นที่ของไทย โดยที่ทั้งสองฝ่ายมีอาวุธปืนครบมือ พร้อมระบุข้อความว่า ทหารกัมพูชาพร้อมด้วยปืนกล 1-2 กระบอก พยายามลุกล้ำเข้ามาในเขตพื้นที่ของไทยอีกครั้ง ทหารพรานชุดดำได้เข้าไปขัดขวาง ส่งผลให้ทหารกัมพูชาแสดงความไม่พอใจ และพูดจาขึ้นเสียง จนมีปากเสียงกันเล็กน้อย ก่อนทหารทั้งสองฝ่ายจะแยกย้าย โดยไม่มีการปะทะใดๆ ต่อมาทางเพจก็ได้โพสต์อีกคลิป เพื่อรายงานเพิ่มเติมระบุว่า ทหารกัมพูชา พร้อมด้วยปืนกลและ RPG พยายามลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ของไทย และขับไล่ทหารไทยที่เข้าไปขัดขวาง ฝ่ายทหารกัมพูชาต้องการให้ทหารไทยถอยออกไปจากพื้นที่ดังกล่าว และอ้างว่าเป็นดินแดนของกัมพูชา ทั้งๆ ที่ความจริงพื้นที่ตรงนั้นเป็นดินแดนของประเทศไทย แต่ทหารไทยไม่ยอมถอย ส่งผลให้ทหารกัมพูชาแสดงความไม่พอใจ และขึ้นเสียงใส่ทหารไทย จนมีปากเสียงกัน ก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะแยกย้าย และไม่มีการปะทะใดๆ โดยในคลิปดังกล่าว ทหารพรานของไทยที่พยายามเข้าไปอธิบายให้ทหารกัมพูชาเข้าใจว่ากำลังรุกล้ำเข้ามาในเขตพื้นที่ของไทย แต่ทหารกัมพูชากลับแสดงท่าทีไม่พอใจ ทั้งขึ้นเสียง และพูดจายั่วยุทหารไทย ในขณะที่ทั้งสองฝ่ายมีอาวุธปืนครบมือ กระทั่งมีการเจรจากัน จนเข้าใจและแยกย้าย โดยไม่มีการปะทะกันในเหตุการณ์ดังกล่าวแต่อย่างใด